อ้าว มาขอโชคขอลาภก่อน <laughs> ศาลเจ้าพ่อนรินทร์ ใช่ไหม มาขอโชคขอลาภ
ตามสบายเลยค่ะนี่
<laughs>
ใบ
อ๋อมีใบให้ใช่ไหม
ค่ะ
ใบตรงไหนอ่ะ
นี่เลยค่ะดึงออกมาเลยแล้วก็ จุดธูปแต่หนูไม่มีนี่ให้นะ
อืม
ไม่มีไฟแช็ก
อ๋อผมก็ไม่ได้มาเหมือนกัน นี่นะทำบุญก่อน
ไฟแช็กไม่มีเนี่ยสามสี่อันไฟแช็กหมดเลยเนี่ย
นะ สาธุ ได้ตัวไหนวะเนี่ย เลขสวยด้วย ห้าสองศูนย์ อืมสาธุทำบุญก่อน
ลกเหลือเกิน
อืม มันตะเคียนตรงนั้นก็มีนะ
มีเทียนค่ะมีเทียนอยู่
อืม
ก็มีเทียนที่ก็จุดไม่ได้เนี่ยเพราะไม่มีไฟแช็ก
ไม่เป็นไรทำบุญไม่พอ
ไม่เป็นไรค่ะ
อืม เดี๋ยวจับจับหวยเตรียมหวยมาด้วย
อุ้ย
<laughs> เตรียมหวยมา <laughs> สาธุสาธุขอโชคขอลาภนะงวดวันที่สิบหกเนี่ย สิบหกเดือนนั้นกรกฎาเนาะ
ขอเปิดดวง
อืมเปิดดวงใช่ไหม จริงๆน่าจะมีธูปตัวเป็นเลขไม่มีนะ
มีหมดค่ะแต่ว่าไม่มีไฟแช็กอย่างเดียวไฟแช็กหมด
เหรอ เออนะไปหยิบมาอันหนึ่ง
ไฟแช็กห้าอันหมดเกลี้ยงเลย ไม่รู้ว่าไฟแช็กหมดไหมหนูจะได้เอามา
หยิบมาได้สอง <laughs> สาธุนะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะหลวงปู่นะ
ก็สิบห้าที่ก็มาอีกรอบสิ
นะ
เออ
ไม่เอาตอนนี้มันไม่มีเวลามา
ไม่มีเวลามาอีก
เออ เอานี่แม่นๆเอากี่ตัวสองหรือสามตัวดี หลวงปู่ อ่าได้สาม
ก็ขอเปิดดวง
เอ๊ะจริงๆผมชอบด้วยนะสองสาม แค่นี้พอนะ
ขอเปิดดวง
สามสี่ห้า
ร่ำรวยมีเงินทองขึ้นมา
ห้าสองเออแค่นี้พอสองตัวพอ
จะมาทำบุญ
สองตัวพอ สองตัวเลยไอ้ห้า สองสาม สามกับสองก็เป็นไอ้สามกับสองเป็นห้านะสองห้า เนี่ยนะแค่นี้พอ สาธุสาธุ
พี่ทำไมที่บอกไม่มีเวลามา
มันไม่ได้ผ่านเส้นนี้ส่วนมากจะไปเส้นนู้นไง
ผ่านเส้นพัฒนาเหรอ
ก็ อืม
ขึ้นเส้นนู้นเหรอ
เส้นนู้นแต่เส้นนี้ก็มาบ่อย อาทิตย์ละประมาณสองสามครั้ง
อืมก็บ่อยแล้วนะ
บ่อยแต่ไม่ได้แวะไงมันอยู่ฝั่งนู้นวิ่งผ่าน
อ๋อ
มันแวะมันก็จอดลำบาก
อ๋อขาขาขึ้นไปนู่นแต่ขาลงลงมาเส้นนี้
ใช่นี่ ลงทางนี้ ผมก็ต้องนู่นผมกลับรถมานะเนี่ยแล้วผมก็ต้องกลับนี่อีกเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยเอาไปแต่ก็ตรงกลับมาตรงนี้แล้ว ได้ดูได้ดู นี่มีหวยเหรอเนี่ย อ้าวสองสามแค่นี้ก็พอแล้ว รวยแล้ว รวยรวยรวย เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง ยูทูบให้ หนึ่ง ช่องหวยต่อเตี้ยนะ นี่ ทำลงให้ เอฟ ซี ดู สาธุ สาธุ ได้แล้วว่าสองสาม สองสามก็ สองสามสองห้า ห้าสามโอเคแค่นี้ละ ปิดน้อม เส้นเอ่อ อะไร วัฒนาโคกสูง ปู่นรินทร์ก็นะฮะ